สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเซล TJay นะครับ วันนี้ผมพามาชมเป็นตัว Mitsubishi นะครับ Triton เข้าใหม่สองคันนะครับ เป็นรถหัวเดียว รถเนี่ยต้องบอกเลยว่ารถสวยมากๆ ใหม่มากๆนะครับ เลขไมล์หลักพันเท่านั้นเอง ย้ำอีกครั้งนะครับ เลขไมล์หลักพันไม่ถึงหลักหมื่น รถไมล์แท้นะครับผม ก็สองคัน จะเป็นสองรุ่นนะครับ เป็นหัวเดียวเหมือนกัน แต่ว่าเป็นสองรุ่น คันแรกเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ คันนี้จะเป็น Mitsubishi Triton สองจุดสี่ จี แอล สี่คูณสี่ นะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อได้ ขับเคลื่อนสองล้อได้นะครับ และที่สำคัญนะครับ คันนี้ คันนี้นะครับ เป็นเกียร์ออโต้ ออกห้างป้ายแดงเนี่ยประมาณ เจ็ดแสน กว่าบาทเลยนะครับ นี่นะครับ ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับ แบบลูกแก้วแบบนี้ ไฟเดียวที่อยู่ด้านล่างนะครับ กระจังหน้าจะเป็นสีดำด้านนะครับ จะเป็นดำด้านนะครับตรงนี้ รถ สี่คูณสี่ ก็จะยกสูงขึ้นมานิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็จะเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ กระจกกับมือจับก็จะเป็นดำด้านนะครับ ภายในจะเป็นเบาะหนังออกสีเทาๆ เทาเข้มๆนะครับ นี่นะครับ รถเกียร์ออโต้ ขับสี่นะครับ คันนี้ ออกห้างป้ายแดง เจ็ดแสน บาท ราคาคันนี้เดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะครับ รถเพิ่งเข้ามาตอนนี้ยังไม่รู้ราคาเลยนะครับ มาถ่ายคลิปให้ชมก่อน และคันนี้ติดคอกแบบนี้ให้ด้วยนะครับ ลูกค้าคนไหนที่ต้องการรถหัวเดียว และเป็นขับสี่เกียร์ออโต้ และถ้าต้องการแบบติดคอกแบบนี้ก็คือพร้อมใช้งานเลยนะครับคันนี้ ลูกค้าซื้อไปก็ใช้งานได้เลย ไม่ต้องแต่งไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้ว นี่นะครับ ติดคอกมาให้พร้อม ขายทั้งอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหน้าแล้วก็เลขไมล์นี่นะครับ โลโก้ สี่คูณสี่ ขับเคลื่อนสี่ล้อ ตัวเดิมๆก็จะยกสูงให้มาแบบนี้เลย นี่นะครับ กระจกไฟฟ้า และที่สำคัญนะครับ เลขไมล์คันนี้ สามพัน โลเท่านั้น สามพันสามร้อยสี่สิบเก้า กิโลเมตรนะครับ ราคาเดี๋ยวผมแปะไว้ให้ ลูกค้าคนไหนสนใจ รีบทักเข้ามาโทรเข้ามาจองได้เลยนะครับ รถมีแค่อย่างละคันนะครับ คุณลูกค้า โอเค เดี๋ยวผมพามาดูคันถัดไป นี่นะครับ คันนี้ก็พิเศษเหมือนกัน เป็น สองจุดสี่ จี แอล เหมือนกันนะครับ หัวเดียวเหมือนกันเลย แต่ว่าคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ รูปร่างภายนอกก็จะเหมือนกันทุกอย่าง ต่างกันแค่ว่าเป็นเกียร์ธรรมดา แต่ว่าคันนี้มีการแต่งเพิ่มเติมก็คือเขาเปลี่ยนโช้คมาแล้วนี่นะครับ เปลี่ยนโช้คมาให้เพิ่มความสูงขึ้นไปอีกนะครับ น่าจะสูงกว่า คันเกียร์ออโต้ประมาณนิ้วถึงสองนิ้วได้เลยนะครับคันนี้ ล้อยางก็จะเป็นกระทะแบบนี้เลยนะครับ สูงแบบนี้ขึ้นเขาลงห้วยสบายๆเลยลุยน้ำลุยอะไรได้หมดเลยนะครับ ภายในก็จะเหมือนกันเป็นเบาะหนังออกสีเทา แต่คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับคันนี้ ออกห้างป้ายแดงประมาณ หกแสน เกือบเกือบ เจ็ดแสน เหมือนกันนะครับคันนี้ แต่แต่งมาให้แล้วยกสูงให้เปลี่ยนโช้ค นะครับ โช้คหน้าโช้คหลังเปลี่ยนมาหมดแล้ว ถ้าไปแต่งเพิ่มผมว่าเปลี่ยนแค่ล้อ เป็นลุยๆหน่อย เปลี่ยนล้อลุยๆหน่อยก็จบเลยนะครับคันนี้ หรือไปทางอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็นี่ครับคันนี้ ด้านหลังจะใส่มาไม่เหมือนกับคันเมื่อกี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนติดแหลกติดโครงเหล็กเพิ่ม ด้านบนก็วางของได้นะครับ ใครสายแคมป์ อยากได้รถไปแคมป์คันนี้ก็ใช้งานได้นะครับ วางโครงวางของได้ อันนี้จะเป็นเสริมเป็นเหล็กมาเลยนะครับ ราคาคันนี้เดี๋ยวผมแปะไว้ให้เหมือนกัน รถเพิ่งเข้ามา มีแค่สองคันนะครับ คันนั้นเป็นเกียร์ออโต้ ส่วนคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา การตกแต่งกระบะหลังก็จะต่างกันนะครับ แต่ว่าการใช้งานก็ดีเหมือนกันนะครับ ขับสี่ ขึ้นเขาลงเขาลุยน้ำได้สบาย นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดู ด้านใน คันนี้ เลขไมล์ ห้าพัน โลเท่านั้นนะครับ ห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตร เป็นรถไมล์แท้เหมือนกันนะครับ รถสวยเดิมทั้งคู่ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ ทั้งสองคันเลย คันนี้เกียร์ธรรมดา ราคาเดี๋ยวผมแปะไว้ให้เนาะในคลิปนี้เลย ส่วนคันนี้เกียร์ออโต้นะครับ ติดโครงติดคอกมาให้เรียบร้อย ราคาเดี๋ยวผมแปะไว้ให้เหมือนกัน สองคันนี้ ลูกค้าคนไหนสนใจก็ ทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง หนึ่ง เจ็ด สาม แปด แปด สาม หรือว่า add LINE ได้นะครับ ที่ LINE แอท ที เจ อาร์ ดี ดี นะครับ อยากดูรถตัวจริง มาดูได้นะครับ ที่บางพลีสมุทรปราการนะครับ แต่รถสวยขนาดนี้ ไม่ต้องดูตัวจริงก็ได้ครับ โอ้โห ใหม่ๆเลยอย่างกับป้ายแดงนะ จัดไฟแนนซ์ได้ทุกอาชีพนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ลูกค้าคนไหนสนใจอยากขอรายละเอียดเพิ่มเติมปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์ก็ โทรมาได้เลยนะครับ หรือ add LINE มาก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมเซลล์ทีเจรถมือสองไมล์แท้ราคาถูกขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ